ถามถึงการปรับลุคของเป๊ปซี่หน่อยครับ
ครับก็ เป๊ปซี่นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคนะห้าได้ไหมฮะ5 4 3 2อ่ะคุณอนุวัฒน์ฮะพูดถึงการปรับลุคของเป๊ปซี่นิดนึง
ครับเป๊ปซี่ก็ถือว่าเป็น iconic brand นะเป็นแบรนด์ที่เป็นระดับโลกนะครับแล้วก็อยู่กับทุกๆคนมาเป็นเวลา 125 ปีแล้วนะ เป๊ปซี่ในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่า 71 ปีแล้วนะครับตลอดเวลา 125 ปีของเป๊ปซี่เนี่ยเราก็มีการเข้าไปอยู่ ในใจของคนนะไม่ว่าจะเป็นใน moment ไหนๆนะเป็น moment ของการทานอาหารเป็น moment ของการเฉลิมฉลองเป็น moment ของการสนุกสนานกันนะครับก็เราก็มีเรียกว่าเป็นแบรนด์ attitude เนาะในการที่จะเชิญชวนให้ทุกคนออกมาซ่าออกมาสนุกกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับการปรับ branding ครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วโลโก้นี้โลโก้ก่อนหน้านี้นะครับเป๊ปซี่ก็ใช้มา 15 ปีแล้วนะครับก็การปรับครั้งนี้ก็ถือเป็นการแสดง attitude ของแบรนด์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวตนของแบรนด์ของเรานะครับว่าแบรนด์ของเราเนี่ยต้องการที่จะให้คน กล้าที่จะทำนะครับออกมาซ่ากันออกมาสนุกกันให้เต็มที่นะครับก็จะเห็นจากโลโก้ที่ดีไซน์นะก็จะเป็นสีฟ้าแดงแล้วก็ขาวฟ้าที่เข้มขึ้นนะครับแล้วก็เป็น Electric Blue นะแสดงถึงพลังนะครับแล้วก็มันมีการใช้คำว่าเป๊ปซี่ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความเต็มที่นะครับแล้วก็มีขอบสีดำด้วยก็โลโก้ใหม่ก็จะดูเป็น oversize นะครับเพื่อจะดูแบบว่ากระแทกตากระแทกใจเต็มที่ครับ
ถามถึงการเลือกพรีเซนเตอร์หน่อยครับทำไมต้องเป็น Baby Monster ครับ
ครับก็ที่เล่าอะครับคือเป๊ปซี่เราก็สนับสนุนนะให้ทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Gen Z นะครับออกมาแสดงพลังกันทำตามความฝันทำให้เต็มที่นะครับไม่หยุดตัวเองเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นน้องๆ Baby Monster เองก็เป็นเด็กๆมาจากหลายๆประเทศมารวมตัวกันมีความฝันนะครับแล้วก็ทำเต็มที่เพื่อที่จะให้ฝันนั้นมันกลายเป็นจริงก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตรงคอนเซปต์กับแบรนด์ของเรานะครับในสโลแกนที่ว่า thirsty for more ใช่ไหมแล้วก็ตรงกับ ตัวแบรนด์ของ Pepsi เองโดยตรงก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น perfect แล้วครับแล้วว่าที่น้องๆว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เราในช่วงของการ launch new logo new identity ของ Pepsi ครับผม
คุณณดาวันครับวันนี้กับจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ฮะเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆงานในครั้งนี้นะคะ ทุกๆคนก็คือตั้งใจมากนะคะ ทุ่มเทเพราะว่าจากคอนเซปต์ Identity ใหม่ของเรา global คือ Thirsty for more นะคะ หรือว่าซ่าหน่อยไหมเป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม เราก็อยากที่จะสร้างกิจกรรมนะคะ ที่เป็นที่จดจำกิจกรรมให้กลุ่ม Gen Z ซึ่งเป็น target ของเราเนี่ยได้เข้ามาสนุกได้เข้ามาแบบว่าเจอ experience อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ ผนวกกับการที่เรามีโลโก้ใหม่ ซึ่งเป็น Iconic Globe นะคะเราก็เลยทำเป็นโดม Immersive Dome ขึ้นมานะคะ ก็อยากที่จะให้ทุกคนมาชมนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Immersive Dome เนี่ยนะคะ คือเราก็ทำทั้งหมด 4 โซนด้วยกันนะคะ ก็คือมีโซนที่เป็นโซนแรก ก็คือเป็นโซน history ของเราก็คือ Welcome into the new era ก็คือให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็น history ของเราจากที่คุณอนวัฒน์พูดว่าเออเรามีแบบในส่วนของ history มากกว่า 125 ปีนะคะ เราก็อยากที่จะให้เข้ามาในโซนแรกนะคะโซนที่ 2 ก็จะเริ่มเป็นโดมแรก โดมแรกก็คือ New Era นะคะ ก็คือเป็นโดมที่เราอยากให้เข้ามาดูโลโก้ใหม่ของเรานะคะ ซึ่งมีความ Pulse Beat ไม่ว่าจะเข้ามามันก็คือมีเรื่องของ sound ที่มีเรื่องของเสียงของ Pulse นะคะ แล้วก็มีในส่วนของโลโก้ที่มี Pulse ต่างๆ แล้วแถมยังมี Interactive สร้างความสดชื่น สามารถที่จะกดเรื่องของน้ำแข็งหรือว่าไอหรือว่าฟองต่างๆ ก็คืออยากให้เข้ามาสนุกกัน ส่วนโซนที่ 3 ของเรานะคะ ก็คือเป็นโซน Fizz Panel นะคะ ก็คือเป็นโซนที่สร้างความสดชื่นนะคะ ก็คือมีตัว bubble นะคะ แล้วก็ความเป็นโคลาโซนสุดท้ายจะเป็นโดมยักษ์ของเรานะคะ ก็อยากให้วัยรุ่น Gen Z เนี่ยเข้ามาเล่นในส่วนของ Interactive เป็น Infinite Globe นะคะ เราก็อยากที่จะให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆค่ะ
ความคาดหวังของงานครั้งนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เราอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็น Gen Z หรือทุกๆคนเลยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาชมโดมเราได้ทุกวันเลยนะคะ เราจัดกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ ที่เปิด Public นะคะ จนถึงวันที่ 3 มีนาคมค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกดเพื่อที่จะเข้าชมฟรีได้นะคะ ที่ Line @Pepsi ค่ะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ Facebook Pepsi ไทยค่ะ
ครับมาถามถึงศิลปินบ้างครับ Nene ครับรู้สึกไงบ้างครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับ
ยินดีมากดีใจมากค่ะ ก็เป็นตัวแทนของ เราที่แบบทำตามฝันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มุ่งสู่เป้าหมายของเราค่ะแล้วก็ดีใจมากที่ ได้มาถ่ายรูปน้องๆก็เชิญชวนน้องๆมาเล่นกันได้นะคะถ่ายรูปแล้วนะคะ
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็มีร้องเพลงค่ะแล้วก็มีน้อง PROXIE ด้วยก็มีคนนี้ก็มีคนค่ะแล้วก็ได้เข้าไปในโดมไปถ่ายรูปค่ะสวยงามค่ะสวยมาก
PROXIE ครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ครับผมจริงๆพวกเรา PROXIE เองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมไม่คิดว่ารอบนี้เป๊ปซี่จะมาเล่นใหญ่อลังการมากๆครับตั้งแต่วันที่พวกเราได้มา
ครับ
blocking เวทีแล้วเราเห็นเวทีทุกอย่างแบบอลังการยิ่งใหญ่มากครับผมเรียกได้ว่าแบบพร้อมให้ทุกคนออกไปซ่าด้วยกันแล้วกับเป๊ปซี่แล้ว
อยากให้เชิญชวนหน่อยครับมาเที่ยวงานครับเชิญชวนมาร่วมงานหน่อยครับ
ครับก็ในฐานะพวกเรา PROXIE ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับเชิญชวน Gen Z ทุกๆคนออกมาซ่ากันนะครับซ่ากันหน่อยไหมนะครับมาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ครับที่เซ็นทรัลเวิลด์กับเป๊ปซี่ครับผม
ครับอยากให้ผู้บริหารฝากถึงงานหน่อยครับจัดเมื่อไหร่ถึงวันไหนอะไรบ้างครับ
ครับก็ Immersive Dome เนี่ยนะครับที่เราทำก็จะอยู่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคมนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไป แสดงนะครับใน 4 ภาคทั่วประเทศไทยก็มีที่เชียงใหม่ มีที่ขอนแก่น มีที่หาดใหญ่แล้วก็ที่พัทยานะครับ ก็ติดตามข่าวสารได้ทาง ทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียของเป๊ปซี่ครับผม
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอถ่ายภาพ
ขอบคุณครับ